อยากเล่นนี้ใช่ไหม
อยากเล่นไหม
อยากเล่นน้ำมาสิ
อยากเล่นน้ำไหมใส่
หนึ่งไปเล่นน้ำมาหนึ่ง
ชุดว่ายน้ำ ของหลานอ่ะชุดใหม่อะมั้งใส่
สวยมาสิ
ชุดสวยอยู่ในห้อง ห้องป้าป้าป้า
บ๊ายบายกล้อง
ชุดว่ายน้ำอ่ะ
ง่วงเหรอ เราอยากเล่นน้ำกับเขาเหรอ อ่ะเดินไปเดินไป
อ้าวแล้วพ่อไปไหนอ่ะ
เรามันว่ายน้ำเป็นเหรอ
ฮะ
อยากเล่น
พ่อ
เรา
น้ำเหรอ
ไปไหน
มันว่ายเป็นได้ไงอะ
ข้างบนนะมั้ง
นอนหลับเหรอ
ไม่รู้สิ
ยูโรว่ายน้ำเป็นได้ไง
กำลังกระเพื่อมอยู่ จมแล้วจะจม
อ้าวแล้วพ่อลงไปไหนแล้วอ่ะ
เราว่ายน้ำเป็นได้ไงอะ
นอน
ทีเดียวแล้วนะ
เล่นน้ำไหมคะ
เดี๋ยวก็จะตื่นมากินอีกทีนี้แต่ตอนที่เขาตื่นนี่ต้องหาข้าวเขากินเลย
เอาเราอะไรเอาอะไรบ้างเดี๋ยวไปได้ไปซื้อไว้เลย
เล่นน้ำเหรอแก้ผ้าก่อนเดี๋ยวเล่นน้ำ
ถ้าอยากกิน
เล่นมาก
พี่โอ๋
เขาจะเล่นหรือเปล่า
ก็ไปจับมาไว้เลยฟังไว้แล้วก็
ซื้อที่เขาทำไว้เสร็จแล้วก็ได้
โอ้ยอยากเล่นน้ำเหรอจุ่มน้ำไหมขาจุ่มน้ำ
อะไรดีพ่อ
ก็ได้หมดอะเดี๋ยวโทรไปสั่งแล้วก็เดี๋ยวไปเอาแค่นั้นแหละ
เออเอาอะไรอยากกินอะไรเนี่ย อยาก
อยากกินอะไรก็ ลิสต์มา
มีแล้วนะ เอาอะไรดีอะเอา
พี่เรื่องลงน้ำสิ
เอาสำเร็จเลยไม่ต้องมาทำแล้วเหนื่อย อะไร
แม่เขาทำเนี่ยเพราะว่าเขากลัวของมันเหลือเข้าใจไหม
ของใช่ซื้อมาเมื่อวานกินด้วย
ไม่ใช่เขา
เหนื่อยละเหนื่อยละ
นั่นละ
ว่ายน้ำเนี่ยเหนื่อยสุดแล้ว ไม่ได้เล่นไม่ว่ายน้ำ ว่ายน้ำไม่เหนื่อยสุดแล้ว
เอาอะไรดีอะ
เปลี่ยนชุดเหรอเปลี่ยนชุดเหรอ
เอาหลายอย่างหลายอย่าง
มียังไม่ได้กินข้าวเลยเนี่ยลูก
มาลูกหนูจะไปไหนคะหนูไปไหนคะ
จะเล่นน้ำเหรอ
เล่นน้ำเหรอ
อ่ะพ่อไป
ใครอยากเล่นน้ำยกมือขึ้น
อยากเล่นน้ำไหมเอาชุดมาชุดในห้องอ่ะ
ใครอยากเล่นน้ำมากยกมือขึ้น
ให้อย่างนี้
เออ
อยากเล่นน้ำ
อ่ะเดี๋ยวย่าไปเอาชุดมาให้เอาชุดหนูอยู่ไหนวะเดี๋ยว
พ่อเขาไปเอาอยู่
ไม่ชุดก็อยู่ข้างล่าง
อ่ะจะให้ไปซื้ออะไรมั่งอยากกินอะไรไหมกลางคืนอ่ะ
อยากกินโค้กกล่องนะพ่อ
ก็ใครไปเปิดไว้อยู่น่ะต้อง
เออไม่รู้อ่ะ หมดแล้วอ่ะ
ก็ไปซื้อมาเมื่อกี้
อะไรลูกซื้อมา3 กล่อง โค้กเหรอไปซื้อใหม่ก็ได้เดี๋ยวพ่อกับแม่ไปข้างนอก
ไม่อยากไปเท่าไหร่เลยว่ะ
เอ้าทำไม
ไปอยากไปได้
มันใช้เวลานานไหม
บรรยากาศมันดี
เออมันใช้เวลานานไหม
เดี๋ยวสั่งทิ้งไว้ไงแล้วก็ไปขับไปเอา
เออใช่มันนานมันใช้เวลานานไหม
ตอนนี้มันบรรยากาศมันดีไง
จะนานไหมล่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะปิดก็เย็นก็ได้มั้ง
ก็ได้
ก็กินเย็นก่อน
อืม
ก็สั่งไว้ว่าจะกินอะไรมั่ง
ได้ได้ เอาจดมาใครเอาอะไรบ้างอ่ะ
ตอนนี้น้องไม่กินอะไรเลย
นุ่นจะกินอะไรกลางคืนนะลูกกินอะไรกลางคืนอ่ะ
ยังไม่รู้เลย
นึกอยากกันทีที่นั่นจะได้ทำถูก
เออไอคนทำก็นึกไม่ออกไง
ไม่เดี๋ยวไปซื้อสำเร็จเลย เอาอยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวพ่อโทรสั่งแล้วก็วิ่งไปเอา
นึกว่าจะไม่หมดซะแล้วไอ้พวกโค้กเคิร์ก เรียบร้อย
อยากกินต้มยำมาละ นู่นน่ะ
หนึ่ง หนึ่งเอ้ย
ไม่ได้ยินเหรอ
หนึ่ง ว่ายน้ำเป็นอยู่ ว่ายได้
ถ่ายรูปเมื่อไหร่ถ่ายรูปรวมครอบครัวเมื่อไหร่ ตอนเช้าพรุ่งนี้ก่อนกลับ เหรอ หรือถ่ายตอนนี้เลย เย็นนี้เลย
ตอนเย็นก็ได้ค่ะ
เหรอ
ไม่เดี๋ยวย่าใส่ชุดให้แล้วลงเล่นน้ำเนี่ยเดี๋ยวป๊าป๊าอยู่ไหนวะป๊าเล่นน้ำไหมเนี่ย เออ
แม่ดาวบอกจะลงไม่ใช่เหรอ ลงสิ
เออ
ก็จะไปซื้อของนี่ไง
ไม่ต้องไปเดี๋ยวสั่งเดี๋ยวไปเอาให้คนเดียว
ไม่เอาปล่อยเลย ปล่อยเลยนะเราจะใส่ชุดว่ายน้ำเหรอ มาดิ เล่นน้ำไง